สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะครับเนาะสวัสดีพ่อลุงแม่ป้าอาวอาหน้าบ่าวผู้แสผู้สาวผู้บ่าวซ้ำหน่อยครับผมมาพ้อกับผมอีกคือเก่าครับพี่น้องครับหนุ่มสกลคนโก้พี่น้อง มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินข้าวอีกแล้วพี่น้องเอ้ยได้เป็นเมนู ตำเล็บมือนางพี่น้องตำเล็บมือนางใส่หมูยอเนี่ยครับเผ็ดๆเบิ่งสีสันพี่น้อง อุ้ยจวดๆคือเก่าแล้วครับพี่น้องครับสำหรับหนุ่มสกลแล้วจัดให้คือเก่ามีปัญหาครับผมพี่น้องครับจัดให้คือเก่าครับพี่น้อง มาคำใหญ่ๆคือเก่าพี่น้องเลย สำหรับหนุ่มสกลแล้วครับ คำใหญ่ๆคือเก่าพี่น้องเอ้ยมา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  วางเว้นจากงานจากการมากจัดให้พี่น้องเบิ้ง เป็นผักชีไปเรื่อยพี่น้อง ผักกับเป็นบักแตงครับแล้วก็มะเขือพี่น้องมาแซ่บๆน้ำผมอีกคือเก่าพี่น้องเบิ้งสีสันอุ้ย เต็มถาดอัญญะคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ก็ได้เผ็ดๆนัวๆครับผมสูตรหนุ่มสกลเผ็ดตายบ่เอาเรื่องคือเก่าครับพี่น้องครับ มาพี่น้อง ก่อนจะไปเบิ่งคลิปกะอย่าลืมเนาะหนุ่มสกลก็ฝากไว้ให้พี่ให้น้องเด้อครับเบิ่งแล้วมักก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะครับเนาะกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่บ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากผมหนุ่มสกลคนโก้พี่น้องมาป่านพี่น้องเอ้ย แซ่บน้ำผมครับพี่น้อง ขออนุญาตลงมือครับผมพี่น้องครับ เบิ่งพี่น้องสดน้ำนัวๆให้พี่น้องได้เบิ่งโอ้อันนี้เป็นหนังไก่ทอดพี่น้องหนังไก่ทอด พี่น้องเอ้ย มามาพี่น้องแซ่บๆน้ำผมครับเก่าแล้วครับพี่น้องครับคำยังไงคือเก่าครับผมสำหรับหนุ่มสกลแล้ว อืม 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 พี่น้องเลย นัวพี่น้องบอกคำเดียวนัวครับ อืม หมูยอกับมีพี่น้อง อืม แซ่บพี่น้องเลย มาเด้อครับพี่น้องแซ่บๆนะผมเด้อ อืม อืม เขาพาพี่น้อง อืม คำใหญ่ๆพี่น้องเบิ้ง เบิ้งมาพริกพี่น้อง จวดคือเก่าพี่น้องเลย อืม อืม นัวพี่น้อง คำใหญ่ๆพี่น้อง อืม อืม มาเลยพี่น้องแซ่บๆน้ำผมครับ พี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้อง แซ่บๆน้ำกันครับ กรุบกรุบดีหาพี่น้องเลย อืม เขาทาเขาทาพี่น้อง อืมเผ็ดพี่น้องเลยบาน เบอร์หนึ่งข้าวเหนียวพี่น้องมันนี่เลิกคำ <laughs> เลิกงานคำพี่น้อง อืม เผ็ดคักเผ็ดแน่พี่น้องเอ้ยเบิ่ง แดงยังครึ่งอยู่เดี๋ยวพริก คำยังไงพี่น้อง หนังไก่กับกรอบกรอบพี่น้อง อืมครับพี่น้องเข้ากันดีขนาดนั้น เผ็ดคักเผ็ดแน่ ครับพี่น้อง กรุบกรุบกรุบ อืม พี่น้องว่าสิเบิดบ่ อืม บ่เหลือผมว่า แซ่บปานนี้พี่น้องเอ้ย ใส่ยากเลยพี่น้องเอ้ย อืม อืม ชุดยอดครับพี่น้อง ความเผ็ดความนัวอยู่นี่เบิด อืม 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 อืมทั้งเผ็ดทั้งแซ่บพี่น้องเอ้ย ตำเองแซ่บเองพี่น้อง นัวเอง สูตรผมเองครับผม สูตรเผ็ดตายบ่เอาเรื่องพี่น้อง คำยังไง อืม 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 เป็นไงพี่น้องไป จือบ่ เผ็ดพี่น้อง อืม นมจีนกับบ่มีพี่น้องไปซื้อกันเลย เบิด คำหลายเรื่องงานคำพี่น้อง ถึกใจค่อยคักพี่น้องเอ้ย แซ่บพี่น้อง สดน้ำนัว พี่น้อง นัวหักนัวแน่พี่น้องเอ้ย แซ่บพี่น้อง <coughs> ไปลองเด้อพี่น้องเด้อ สูตรนี่ เด็ดพี่น้องเอ้ย ใช้น้ำปลาแดกนัวๆ อิ่มพอดีครับ ผมซื้อมาครึ่งกิโลครับอัน เล็บมือนาง พอดีกับหมูยอหนึ่ง คักพี่น้อง แซ่บ อ่ะ อิ่มพี่น้องเอ้ยบาทเนี่ย สุดท้ายกับผมมีหยังคือเก่าครับพี่น้อง ฝากพี่น้องไว้เด้อครับ พี่น้องเบิ่งแล้วมากก็กดไลค์กดแชร์เนาะกดติดตามเป็นกำลังใจให้หนุ่มสกลเนาะครับเนาะพี่น้อง เนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ หนุ่มสกลกับฝากพี่ฝากน้องนี่แหละครับผมเป็นกำลังใจ เนาะพี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตามก็เป็นหนึ่งกำลังใจให้ผมเนาะครับเนาะมีแฮงเฮ็ดคลิปต่อๆไปให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะกะอาศัยพี่น้องนี่แหละครับผมเออผมก็อาศัยพี่น้องนี่แหละ เนาะเป็นแรงผลักดันในการเฮ็ดคลิปครับพี่น้องครับฮะการกระทำใดว่าจาใดของหนุ่มสกลเนาะครับเนาะบ่สุภาพหนุ่มสกลขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อผ่านสื่อนี้ไปบอกพี่บอกน้องเนาะครับเนาะ แล้วก็ขอขอบคุณพี่น้องเนาะครับเนาะที่เข้ามาติดตามผมครับผมพี่น้องครับผู้ใดบ่ทันติดตามกดเบิ่งคลิปแล้วมัก ก็กดติดตามเนาะพี่น้องเนาะเป็นกำลังใจให้กันครับผมเอ้ามื้อนี้หนุ่มสกลลำลาพี่น้องไปเพียงส่ำนี้ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับ